หลังจากการปฏิบัติภารกิจอย่างมุ่งมั่นของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ตลอดระยะเวลากว่า 8 เดือน และเตรียมที่จะผลัดเปลี่ยนกำลังในห้วงเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ จึงถือเป็นวาระที่เหมาะสม และเป็นไปตามระเบียบของสหประชาชาติ ที่จะมีพิธีประดับเหรียญเชิดชูเกียรติให้แก่กำลังพลทหารไทยทุกนาย พิธีประดับเหรียญในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดเป็นประธานในพิธี และผู้บัญชาการส่วนภูมิภาคตะวันตก ผู้บัญชาการส่วนภูมิภาคเหนือ หัวหน้าส่วนงานของสหประชาชาติ และหัวหน้าองค์กรพัฒนาเอกชนหรือ NGO เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย เมื่อผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดเดินทางมาถึง ได้รับการเคารพจากกองทหารเกียรติยศ และเดินตรวจแถวทหาร หมู่ธงเชิญธงสหประชาชาติและธงชาติไทย เข้าประจำในพิธี เมื่อผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดเดินทางมาถึงบริเวณพิธี ทหารไทยได้ให้การต้อนรับด้วยการแสดงระบำสุโขทัย ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งมีการมอบพวงมาลัยให้แก่ผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดและแขกผู้มีเกียรติด้วย เมื่อการแสดงจบลง พันเอกณรงค์สวนแก้ว ผู้บังคับกองกำลังได้กล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการ แสดงความรู้สึกยินดี และความภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติจากผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดที่ได้มาเป็นแขกในพิธีสำคัญเช่นนี้ และในโอกาสนี้ได้มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดและคณะด้วย พิธีประดับเหรียญเชิดชูเกียรตินี้ ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การแสดงให้แก่แขกผู้มาเยือน เพื่อแสดงถึงขีดความสามารถของทหารไทย และสร้างความบันเทิงทำให้งานมีสีสันมากขึ้น การแสดงแรกเริ่มต้นด้วยการยิงปืนฉับพลันของกองร้อยยานยนต์ที่ 1 แสดงให้เห็นถึงความชำนาญในการใช้อาวุธประจำกายของกำลังพล กองร้อยยานยนต์ที่ 2 แสดงศิลปะการต่อสู้และกองสะบัดชัย ซึ่งหาดูได้ยากยิ่ง การต่อสู้ด้วยดาบเดี่ยวและดาบคู่ รวมทั้งการใช้พลอง แสดงถึงประวัติศาสตร์อันยาวนาน ของการต่อสู้เพื่อความเป็นเอกราชของไทย และตามด้วยการเฉลิมฉลองชัยชนะ ด้วยการตีกลองสะบัดชัย เหมือนเป็นการประโคมจิตใจ และสร้างความฮึกเหิมแก่ชนนักรบไทยในอดีต การสวนสนามด้วยยานยนต์ของกองร้อยยานเกราะได้แสดงถึงแสนยานุภาพ อาวุธยุทโธปกรณ์ และยานพาหนะที่ใช้ในการปฏิบัติภารกิจให้ประจักษ์แก่ผู้มาเยือน ในการสวนสนามในครั้งนี้ ได้เชิญผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูนิมิดขึ้นแท่นรับการเคารพจากขบวนสวนสนามอย่างสมเกียรติ พิธีการประดับเหรียญเชิดชูเกียรติของสหประชาชาติเริ่มต้นขึ้น ผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดได้ประดับเหรียญให้แก่ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูด้วยตนเอง หลังจากนั้นได้ประดับเหรียญให้แก่กำลังพลทหารไทย ที่รอคอยวันอันทรงเกียรตินี้มาอย่างยาวนาน บรรยากาศในการประดับเหรียญนั้นเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและปลื้มปิติ พลโทแพทริก เอ็นยาวุมบ้า ผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิดได้กล่าวกับกำลังพลทหารไทย เมื่อได้รับการประดับเหรียญเชิดชูเกียรติว่า
I'm delighted to be here to award medals to
ภารกิจรักษาสันติภาพโดยเฉพาะในดาฟูนั้นท้าทายมาก และถึงแม้จะมีความซับซ้อนมากมาย กองพันไทยก็ยังแสดงให้เห็นว่าสามารถปฏิบัติภารกิจจนบรรลุผลสำเร็จด้วยความกล้าหาญ มีระเบียบวินัย และความตั้งใจ ถึงแม้จะอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากเพียงใดก็ตาม กองพันทหารไทยนั้นสร้างความประทับใจอย่างสูงต่อยูนามิด ชาวดาฟู รวมถึงพวกคุณยังทำให้รัฐบาลของคุณภาคภูมิใจในการสนับสนุนนโยบายที่มีต่อองค์กรร่วม คือสหภาพแอฟริกันและสหประชาชาติ เพื่อที่จะช่วยในการนำสันติภาพ ความมั่นคง และการพัฒนาสู่ดาฟู เกียรติยศของเหรียญเชิดชูเกียรติของสหประชาชาติสำหรับภารกิจรักษาสันติภาพนี้ เป็นเกียรติยศสูงสุดที่สหประชาชาติได้มอบให้แก่กำลังพลทหารไทย แต่ความภาคภูมิใจจะไม่ใช่เฉพาะกำลังพลที่ได้รับการประดับเหรียญนี้เท่านั้น แต่เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยทั้งชาติ ที่จะได้รับการแซ่ซ้องสรรเสริญจากผู้คนทั่วโลก จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพ สิบเอกบรรพตกิ่งก้าน รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน